สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Chula Excellence Center ที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปอัปเดตกับข้อมูลความรู้ นวัตกรรมทางการแพทย์ที่ล้ำสมัยให้ทันกับเทคโนโลยีที่พัฒนา ผ่านศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์แห่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ โรคมะเร็งถือเป็นภัยร้ายอย่างหนึ่งที่ใกล้ตัวเราค่ะ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้แทบทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ อย่างเช่นลำไส้ใหญ่ที่หลายๆคนละเลยกัน เพราะว่าไม่ค่อยได้ตรวจเช็คสุขภาพค่ะ วันนี้ลูกตาลจะพาทุกคนมาที่ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ด้านศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนักกันค่ะ แววมาว่าที่นี่นะคะ มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยสุดๆเลย จะเป็นยังไง ตามลูกตาลมาเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จิรวัฒน์พัฒนอรุณค่ะซึ่งท่านจะมาแนะนำศูนย์แห่งนี้ให้กับพวกเราได้รู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> ศูนย์แห่งนี้ค่ะ เมื่อกี้ลูกตาลเข้ามาลงทะเบียนแล้วได้ wristband มาด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ระบบนี้คือใช้ทำอะไรยังไงคะ
เป็นการยืนยันยืนยันตัวตนผู้ป่วยเพื่อป้องกันความผิดพลาดว่าผิดตัวผิดคนครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือจะดีกว่าการคอยไล่ถามชื่อหรืออย่างนี้ใช่ไหมคะ บางทีเขาแบบสลบไปไม่รู้ตัวแล้ว
ใช่ครับ
ก็จะได้ยังมีตัวนี้ไว้ช่วยเหลือได้
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วเรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ มันเดือดร้อนมันเป็นอาการอะไรยังไงบ้าง มีระดับขั้นยังไงบ้างคะอาจารย์
ปัจจุบันเนี่ย พบเป็นอันดับสามของมะเร็งที่พบในประเทศไทย
ค่ะ
ความน่ากลัวของเขาคือว่า คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีอาการ
อืมค่ะ
ถ้ามีอาการคือเป็นมากแล้ว ในคนที่ไม่มีอาการถ้าเราตรวจเจอโดยการส่องกล้อง ถ้าเป็นระยะแรกโอกาสหายขาดมันสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะใกล้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แปลว่าโรคนี้จริงๆแล้วเราต้องตรวจก่อนที่จะมีอาการใช่ไหมคะ
การป้องกันที่ดีที่สุดนะครับคือการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เมื่ออายุถึง ห้าสิบ ปีควรจะต้องทำ
ค่ะ
เมื่อที่มีการถ่ายผิดปกติ เช่นจำนวนครั้งผิดปกติ ลักษณะของอุจจาระผิดปกติ หรือมีเลือดปนก็ควรจะต้องมาส่องกล้อง
ค่ะ
หรือในกลุ่มที่มีประวัติครอบครัวที่ชัดเจนว่ามีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ ก็ควรจะต้องมารับการส่องกล้องครับ
แล้วที่ศูนย์แห่งนี้นี่มีเครื่องมืออะไรที่จะช่วยในการตรวจหรือว่าป้องกันได้บ้างคะ
เครื่องมือที่เรามีที่เป็นพิเศษแตกต่างจากที่อื่นคือกล้องส่องตรวจลำไส้ใหญ่เนี่ยด้วยกล้องอันเนี้ยเราสามารถบอกว่าเนื้องอกชิ้นเนี้ยเป็นมะเร็งได้ถูกต้อง
ค่ะ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วเราสามารถวางแผนการรักษาต่อเนื่องได้ทันที หรือในบางรายที่เป็นระยะเริ่มต้น
ค่ะ
เราอาจจะใช้เครื่องมือพิเศษเข้าไป ตัดเนื้องอกที่เป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นเนี่ยออกจากลำไส้ได้เลย คนไข้ก็ไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ตัดเสร็จกลับบ้าน
ทราบมาค่ะว่าที่นี่คือมีวิธีการรักษามะเร็งแบบครบวงจรเลยด้วย
เรามีแพทย์สหสาขามาร่วมกันรักษาคนไข้
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ ศัลยแพทย์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักที่ทำหน้าที่ส่องกล้อง ศัลยแพทย์ลำไส้ใหญ่และทวารหนักที่ทำหน้าที่ผ่าตัด
ค่ะ
คุณหมอรังสีวินิจฉัย คุณหมอรังสีรักษา คุณหมออายุรศาสตร์ด้านมะเร็ง และรวมถึงคุณหมอที่ตรวจ พยาธิแพทย์นะครับ ที่เป็นพยาธิแพทย์
ค่ะ
ทั้งหมดจะเอาข้อมูลมารวมกัน แล้วมานั่งประชุมกันว่า คนไข้คนนี้ เราจะเลือกวิธีการรักษาวิธีไหนที่เหมาะสมที่สุดและดีที่สุดให้กับคนไข้ในแต่ละรายไป สิ่งพิเศษที่สุดอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับ คือเรามีบุคลากรพิเศษที่สามารถตัด มะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะเริ่มต้นผ่านกล้องส่องทางลำไส้เนี่ย
ค่ะ
มีคนเดียวในประเทศไทยที่สามารถทำได้ คืออาจารย์สุภกิจขมวิไลนะครับ
ทราบมาว่าเป็นท่านเดียวใน Southeast Asia เลยด้วยค่ะ
อย่างนั้นเลยครับ
ทีนี้คุณหมอคะ เราสามารถติดต่อเข้ามาทางไหนได้บ้างคะสำหรับคนที่สนใจค่ะ
ก็ท่านที่สนใจเข้ามาใช้บริการนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ตึกภปรชั้นหก หน่วยศัลยกรรมลำไส้ใหญ่และทวารหนักทั้งในเวลาและนอกเวลานะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ เรายังมีช่องทางติดต่อทางเว็บไซต์นะครับ colorectal chula dot com แล้วก็ Facebook Surgical Endoscopy จุฬาครับ โรงพยาบาลที่ มีปัญหาว่าดูแลคนไข้ที่ซับซ้อนลำบากหรือไม่ไหว ก็สามารถติดต่อส่งผู้ป่วยมารักษาที่เราได้ครับ
ก็เรียกได้ว่าสามารถติดต่อกันได้หลายช่องทางเลยนะคะ และก็สำคัญที่สุดเลยก็คือตอนนี้เรารู้แล้วว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่สามารถป้องกันได้ค่ะ อย่าปล่อยตัวเองนะคะ รีบหมั่นมาตรวจเช็คร่างกายกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จิรวัฒน์พัฒนาอรุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
และที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แห่งนี้ยังมีศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์อีกมากมายค่ะสำหรับวันนี้ลูกตาลและจุฬา Excellence Center ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ